สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูทำนายดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาคม มาดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวกรกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่จะแนะนำหรือเตือนอะไรนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ มาดูเรื่องการงานกันดีกว่าค่ะ เรื่องการงานของชาวกรกฎนะคะ เรื่องการงาน ขอเพิ่มเติมห้าใบนะคะ ชาวกรกฎ เรื่องการงาน บางท่านอาจจะมีการแย่งลูกค้ากันนะคะ อาจจะมีการแย่งลูกค้ากัน มีคนมาแย่งลูกค้าเรา ในชาวกรกฎในท่านที่ทำ กิจการเป็นนายตัวเอง มีคนอาจจะจงใจมาแย่งลูกค้าเรา อาจจะใส่ร้ายเราข้างหลัง แล้วมาแย่งลูกค้าเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ลูกค้ากิจการเราค่อนข้างที่จะดี ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บางคนก็เล่นไม่ซื่อกับเรา อ่า เล่นไม่ซื่อกับเรานะคะ อืม ชาว กรกฎเดือนนี้ เดือนสิงหาค่อนข้างที่จะเซนส์ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ บางท่านถ้าไปขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้นะ เดือนสิงหานี้นะคะ อาจจะขอความช่วยเหลือ ขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้ง่าย แล้วเดือนนี้เซนส์ของชาวกรกฎค่อนข้างที่จะแรง เหมือน อ่า เซนส์เราค่อนข้างที่จะแม่นยำอะค่ะ เราจะรู้สึกเราจะสัมผัสได้ ใครรู้ ใครเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งคือเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ เรียกว่า ช่วยเหลือเรานะคะ ได้ช่วยเหลือเราบางท่านอาจจะไปขอนู่นขอนี่อาจจะได้ ตามที่ขอ เรื่องการงานในเจองานยากนะคะ ถือว่าการเจอ งานยากงานเยอะงานค่อนข้างจะเหนื่อย อ่า มาดูขอเพิ่มห้าใบดีกว่าค่ะ อืม การงานทุกระทมนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ อืม ปัญหาการงานเยอะ บางท่านที่ทำธุรกิจ หรือเป็นนายตัวเอง ลูกค้าเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าปัญหามันก็เยอะด้วยค่ะ ปัญหามันก็เยอะ บางท่านมีลูกค้า มีลูกน้อง ถ้าเป็นนายตัวเองมีลูกน้อง ช่วงนี้ลูกน้องก็เผลอไม่ได้เลยนะคะ เผลอไม่ได้เลย ดูไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ สำหรับท่านที่เป็น อ่า ทำธุรกิจ อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าเยอะแต่ปัญหาก็เยอะตามนะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็คืองานก็ยังเรื่อยๆนะคะ งานก็ถือว่ายังเรื่อยๆ ขอเพิ่มเติมสามใบเรื่องการงานดีกว่า ดู ดู ดูการงาน โอเค ดูเปิดเพิ่มมาแล้ว อ่า ชาวกรกฎที่ทำงานประจำนะคะ ก่อนหน้านี้งานเรื่อยๆนะ เปิดเพิ่มมาคือ จากงานเรื่อยๆ จะกลายมาเป็นเดือนสิงหาเนี่ย งานจะเยอะ จะได้รับผิดชอบเยอะ แต่งานเยอะแล้ว อ่า จะได้ อ่า งานเยอะแล้วจะมีผลดีกับเรานะคะ ทำแล้วจะทำให้เรามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่า จะได้รับผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลนะคะ การงานมีการแบบขยับขยาย แต่รับผิดชอบเยอะ งานเหนื่อยนะคะ งานเหนื่อย เหนื่อย งาน งานค่อนข้างที่จะยาก งานใหญ่ เดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นการท้าทายความสามารถของเรานะคะ เราได้รับผิดชอบงานที่เรียกว่ายาก แล้วงานที่เรียกว่าเหนื่อย ต้องใช้ความสามารถนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เราอาจจะมีผู้ช่วยหรือคนช่วยเหลือเรานะ ในกรณี ท่านที่ทำงานประจำ เราอาจจะมีลูกมือหรือถ้าเราไปช่วยขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนที่เราต้องการขอความช่วยเหลือ เดือนนี้เราจะ เราจะได้ความช่วยเหลือนั้นนะคะ ก็คือเราสามารถพึ่ง คนที่ คนที่เราต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถพึ่งเขาได้ค่ะ การงาน คนทำงานประจำนะคะ เหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วมีอนาคต เหนื่อยแล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเอง ถ้าค้าขายหรือขายของออนไลน์ หรือเปิดบริษัท หรือขายของใดๆก็ตาม ลูกค้าเยอะนะคะ งาน ลูกค้าเยอะ แต่ปัญหาก็เยอะตามนะคะ ปัญหาเยอะตามรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน แต่ระยะยาวปี เอ่อ ถ้ามองในระยะยาวอ่ะ จะส่งผลกับตัวเราดีนะคะ จะส่งผลกับตัวเราดี ถึงเราจะรู้สึกว่าโอ้ยเหนื่อยมาก ปัญหาเยอะแยะลูกค้า ไม่ถูกใจเรื่องนี้ไม่เอาเรื่องนั้น แต่ถ้าเราอดทนและพยายามนะคะ มันจะนำผลดีมาให้กับเราค่ะ ก็คือว่าทำแล้วดีไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยเปล่านะคะ ไม่ได้เหนื่อยเปล่านะคะ เหนื่อยแต่ว่าจะมีอ่า เหนื่อยจะได้ผลลัพธ์ที่เหนื่อยแต่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ เดี๋ยวผลจะตามมาทีหลังนะ คือมันจะดีลูกค้าอาจจะงี่เง่าบ้าง แต่ว่าพอเราแก้ปัญหาให้เขาแล้ว เขาก็รู้สึกติดใจในการบริการของเรานะคะ หรืออาจจะแนะนำปากต่อปากนะคะ แต่เดือนสิงหาจะเป็นช่วงที่เราแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะคะ ลูกค้าเยอะแต่ปัญหาก็เยอะตาม ให้อดทนแก้ปัญหาไปนะคะ แล้วเดี๋ยวผล ผลดีจะตามมาทีหลังนะคะ ไพ่อาจจะอ่านวกไปวนมานิดนึง เพราะว่าค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะคะไพ่ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ ขอไพ่ห้าใบเรื่องการเงินนะคะงานเหนื่อยมากแต่การเงินเหนื่อยกว่าค่ะ <laughs> ขอห้าใบนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องค่ะเรื่องการเงินเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อืม ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายบางคนมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีการผ่อน ผ่อน อ่า ผ่อนรถ ผ่อนบ้าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวัน ค่าใช้จ่ายของลูก ค่าใช้จ่ายของครอบครัวของแฟน หรือค่าใช้จ่ายการใช้การดื่ม มันทำให้ตึงมือค่ะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เยอะจนบางคนคิดอยากจะทำงานเสริม อาจจะอยากจะทำงานออนไลน์นะ ดูแล้ว เพื่อที่จะหารายได้เสริม เพราะว่าการงานกับ ขอโทษค่ะ การเงินกับ รายจ่ายมันไม่สอดคล้องกันนะคะ มันไม่สอดคล้องกัน มันรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะต้องจ่าย สิ่งที่เราอยากนำไปใช้มันเยอะ เราอยากจะไปผ่อนคลายบ้าง อ่า เราอยากจะผ่อนคลายบ้าง เราอาจจะอยากเข้าสังคมบ้าง อาจจะซื้อของให้ อ่า ท่านที่มีลูกมีครอบครัว ก็คืออยากจะใช้สายในครอบครัว ให้มันรู้สึกว่า เอ่อ แฮปปี้บ้าง แต่เหมือนการเงินมันค่อนข้างที่จะตึงมือนะคะ จะใช้จะจ่ายแต่ละทีต้องคำนวณแล้วคำนวณอีก มันไม่คล่องมือเราเลยอะ เรารู้สึกว่าการเงินมันไม่ค่อยสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ การเงินมีการเข้ามานะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเรา มันเยอะอะ มันเยอะอะค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นค่าใช้จ่าย บางคนอาจจะแบบไปผ่อน ผ่อนอะไรที่เป็นชิ้น ชิ้นใหญ่แล้วค่าใช้จ่ายอันเนี้ยมันกินแรงเรามาก อาจจะกินแรงเพราะว่าต้องจ่ายในระยะยาว โอเคนะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ค่าใช้จ่ายนี่ อ่า ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เพราะบางท่านอาจจะต้อง อ่า รับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายของคนรัก ลูก คนในครอบครัว เหมือนแบกค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วย แล้วต้องผ่อนอีกหลายอย่างนะคะ มันก็เลยเหนื่อย ช่วงนี้เรื่องเงินเป็นปัญหาที่ทำให้เราเครียดที่สุดแล้วนะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะอืม ท่านที่โสดนะคะ ท่านที่โสดจะมีคนเข้ามา อาจจะเป็น อาจจะเป็นต่างชาติได้นะคะ หรือว่าคนที่เดินทางบ่อยๆนะแต่ตัวเราไม่ได้ว่าเปิดใจง่ายๆนะคะ ไม่ได้เปิดใจง่ายๆ มีการ อ่า มีการคิดวิเคราะห์ ค่อนข้างที่จะเยอะกับคนที่เข้ามาใหม่ ก็คือค่อนข้างที่จะระมัดระวังกับคนที่เข้ามา ถูกใจนะคะ แต่เราก็มีความเซฟตัวเอง เขาเข้ามาเพื่ออะไร เราก็จะมีการแบบนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคนที่เข้ามาเรายังรู้สึกว่ายังไม่ใช่คนที่เราต้องการ ยังไม่ใช่ อ่า ยังไม่ใช่สเปคเราอะค่ะ ยังไม่ใช่คนที่เราตามหานะ จะมีคนเข้ามาแต่เราชั่งใจแล้ว คำนวณดูแล้ว วิเคราะห์ดูแล้ว เอ๊ะ เขาอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่เราตามหา อาจจะไม่ใช่คนที่เราต้องการนะคะ อืม ส่วนหนึ่งที่ เราอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ได้ตรงใจเรา เพราะว่าบางคน ยัง move on จากคนเก่าไม่ได้เลยค่ะ ยังรู้สึกอะไรอาวรณ์กับคนเก่าอยู่ ทั้งๆที่จบกันไปแล้วนะคะ ดูแล้ว แถมคนที่เราอะไรอาวรณ์น่ะ เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะเป็น มีเจ้าของอยู่แล้ว เป็นคนที่อาเรียกว่าเจ้าชู้ แต่ว่าเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง เราเลยรู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังสู้คนเก่าของเราไม่ได้ ซึ่งคนเก่าเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าชู้ อาจจะคารมดี เผลอๆอาจจะมีแฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ยังไงก็มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าตัวเราอ่ะ อาจจะยังรู้สึกว่า ยังไม่ได้เป็น อ่า ยังไม่เป็นสเปคเราเท่าไหร่ ยังไม่เป็นคนที่ ยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้มาตรฐานที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเรานะคะ อ่า ขอ ห้าใบสำหรับ ท่านที่มีครอบครัวแล้ว มาดูนะคะ ชาวกรกฎที่มีครอบครัวแล้ว ยังไงเอ่ย ยังไง อืม มีครอบครัว ชาวกรกฎอาจจะมีลูก นะคะ อาจจะมี มีบุตรในเดือนสิงหานี้นะ คนมีครอบครัวคือดีอะค่ะ คือดี เรียกว่าการ อืม ส่งเสริมเรื่องการงานและการเงินเรานะคะ แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะ อาจจะได้บุตร ท่านที่อยากมีลูก อาจจะมีลูก อาจจะมีบุตรนะคะ ท่านที่อยากมีอยู่แล้วเนาะ เดือนนี้เดือนสิงหาจะมีบุตรได้นะคะ อ่า โดยรวมถือว่าดีนะคะ แต่ว่าตัวเราช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงหน่อย แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า อารมณ์อาจจะสวิงนิดนึง ในกรณี ใน ในบางท่านที่ อ่า ตั้งครรภ์นะ อ่า โอเค คือดีอะ ชาวกรกฎที่มีครอบครัวแล้วอะ ส่งเสริมเรื่องการงานและการเงิน อ่า ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาใส่ใจเรา เขารักเราใส่ใจเรา แถมทำให้ แถมมีบุตร ท่านที่อยากมีลูกมีบุตรเดือนสิงหานี้จะได้ข่าวดีนะคะ แต่ว่าชาวกรกฎที่มีครอบครัวส่วนตัวเอง ก็อาจจะมีความ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะมีความหึงหวง บ้าง ดูจากไพ่แล้ว อืม ขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึง อ๋อ อยาก อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือบางท่านนะคะ ถ้าทำเรื่อง บางท่านที่ทำงาน บางท่านที่ทำงานเนี่ย อยากจะให้ เอ่อ ระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะคะ ระวังสุขภาพของตัวเองนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ปัญหารุมเร้างานเยอะนะคะ มันจะมี เอ่อ มันจะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะ อืม เพราะว่าไพ่ อืม ขึ้น The Tower นะคะ นั่นแหละค่ะ มันเกิดจากความเครียดของเราช่วงนี้ ความเครียดปัญหาเยอะ อาจจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ไม่ดีนะ ปัญหาช่วงนี้ชาวกรกฎมีเรื่องที่ต้องให้ เครียด เหมือนต้องให้กังวลเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบกไว้เยอะ หรือ ปัญหาเรื่องการงาน ลูกค้าเยอะแต่ปัญหาก็เยอะ มันก็เลยทำให้เราเครียดเยอะแล้วทำให้เสียสุขภาพบางคนอาจจะป่วยกระทันหันนะคะ อาจจะป่วยกระทันหันหรืออาจจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเยอะอะค่ะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะในช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะเป็นเฉพาะบางท่านนะระวังจะได้ไม่เป็นนะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ